สองสาววันนี้ไปไหนกันคะ
วันนี้จะ
วันนี้เราจะไป กินอะไรอร่อยๆที่อยู่ถนอมค่ะ
อยู่ถนอมอยู่ที่ไหนอะ
ก็อยู่ถนอมไง
<laughs> อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ถนอมนครปฐม
อ๋อโอเค งั้นเราไปกันเลยไหมคะพี่เฟิร์สพี่แนน
โอเค let's go
โอเค let's go มาถึงแล้ว
พิกัดร้านก็จะอยู่ข้างๆกับตัวใหญ่คาแคร์นะคะ หรือว่าตรงข้ามหอบ้านสวนในซอย
โรงแรม The Museum
เย่ เข้าไปดูกัน
แท้ๆตอนนี้อาหารมาบนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว อาหารที่เราสั่งไปของอยู่ถนอมก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะ นี่
อะไรบ้าง
เมนูมื้อเช้าน่ารักกรุบกริบก็จะมีขนมจีบทอด
แล้วเนี่ย
นี่ขนมจีบนึ่งค่ะ แล้วก็ในส่วนของไข่กระทะ
นี่เป็นขนมที่สังขยา
ทำเอง homemade
ทางโฮมเมดทำเองด้วย
บิดชิมครีมจุ่มนม
โห กิน กินคนเดียวหมดเลยเนาะ หอมไหมคะหอมไหมคะ
หอมอร่อยมาก
สังขยา
ขนมปังกรอบกำลังดีมาก
อันนี้ขนมจีบทอด ข้างในก็จะเป็นไส้หมูกับไส้กุ้งนะคะ มิกซ์รวมกัน
จิ้มกับ
จิ้มกับซอสพริก
ลองดู
ซอสพริกที่แปลว่าหมูอะเหรอ
ใช่ค่ะพริก
ไม่ใช่
กรอบไหมคะ
อร่อย กรอบค่ะ
อีกเมนู
ต่อไปอีกเมนูหนึ่งยอดฮิตของอยู่ถนอมเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็น ไข่กระทุ
กระทะ
ได้เหรอ
แค่นี้ก็ได้
อันนี้ก็คือ ตัวที่จะเอามาทอดเนี่ยเราไม่ใช้น้ำมันนะคะ อันนี้คือเราจะใช้เนยซึ่งมันจะหอมมันกว่า
เนยแท้
แล้วก็จะ
เป็นเนยแท้ด้วย
เป็นเนยแท้
พิเศษกว่าที่อื่น
แน่นอน
อ่ะปรุงตามชอบเลยค่ะ
นี่ใส่ซอสเยอะๆพริกไทยก็เบาได้ก็เบาหน่อยพริกไทยพริกไทยพริกไทย ไม่ใส่ซอสเหรอ ซอส
ใส่ซอส
เดี๋ยวฝาก
เดี๋ยวฝ่ายไม่ได้เปิดเอ้ยมีมุกหรือเปล่าวะ
ใส่ซอส นี่
แต่แค่เนี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
อยากได้ซอสแค่นี้ <laughs> เพราะอร่อยอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว
ชิมค่ะชิมค่ะ
เรามาชิม
โอ้โห วันนี้จะได้นอนไหมเนี่ยแดกไข่สี่ฟอง โอ้ อืม
มาเต้าแนนของป้อน
ขนลุกไปหมด เออหอมเนยจริงๆนะ
เนยหอมมาก กินมาทุกที่แล้วที่นี่หอมเนยที่สุด
อันนี้เป็นข้าวคลุกปลาทูอะไรคะ
ข้าวคลุกอันนี้ข้าวคลุกปลาทู ไข่ดาวเยิ้ม
นะคะก็จะเห็นว่าจะมีส่วนประกอบจะเป็นพริก แล้วก็แครอทที่ตัดชิ้นมาแล้วพร้อมรับประทานนะคะ มีมะนาวด้วยแตงกวาแล้วก็มะนาวเพิ่มรสชาติหอมคุณบีบมะนาวจะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นหอมพริกได้ดิเฮ้ยไข่แตกแล้ว ถือว่าเยิ้มจริง ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว กินเลย
ใส่พริกเยอะๆเยอะๆเยอะๆอ่ะมึงแดก
แฟนกันหรือเปล่าอ่ะ
อร่อยมากๆอร่อย
เยี่ยม
ชอบ
คือความที่ตัวข้าวเขาผัดมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะแล้วก็เติมกับตัวมะนาวเข้าไป mix กับตัว
ปลาทู
หอมแดงแล้วก็พริกแล้วก็แก้มกับแตงกวา แครอท
อร่อย
เยี่ยมมากลงตัว
อันนี้เมนูอะไรคะ
ข้าวกะเพราไข่ดาวเยิ้ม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  นี่
ยังเด้งอยู่เลย
ยังเด้งอยู่เลย
ข้างนอกกรอบข้างในเด้งดึง
ใช่ที่นี่ไข่เยิ้มไม่เหมือนใครแต่ดูอย่างนี้จะดูเด้งๆเพราะว่าร้านนี้ใส่สารบอแรก
อืม
ไม่ใช่
เอิ่มไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เป็นวิธีกรรมวิธีการทอดของอยู่ถนอมค่ะซึ่งไม่เหมือนใคร ทุกคนต้องมาลองชิมด้วยตัวเอง
เจาะไข่
เจาะไข่แบบนี้
อู้
อุ้ย
ไข่ดาวเยิ้ม เยิ้มไหมล่ะ
อร่อยมากๆอร่อยไม่เหมือนใครแน่นอน
ไข่ดาวเยิ้มไข่ดาวเยิ้ม
น้ำค่ะน้ำวันนี้กินน้ำอะไรคะ
บ๊วยโซดา
ขึ้นชื่อไหมคะที่นี่
เขาบอกว่า บ๊วยโซดาขึ้นชื่อของอยู่ถนอม ขึ้นชื่ออะไร
ขึ้นชื่อว่าซ่าเพราะว่ามีทำไมโซดา
มีโซดาเหรอ
ใช่อร่อยค่ะ
เป็นเมนูแนะนำ
ลองลองค่ะลอง
มึงคนก่อนสิมึงคน
คนหรือยังคะ
มึงคนก่อนมึงคนก่อน
ไม่คนเหรอคะ
เราควรกินเครื่องดื่มเป็น layer layer ไม่คนๆเราจะได้ชิม
อ๋อ
เป็น layer นี่ไงดูดขึ้นมา
ดูดขึ้นมา
ดูขึ้นมา
อ๋อเอาลองค่ะ
เลื่อนหลอดด้วยค่ะเลื่อนหลอด
พี่แนน
สดชื่น สดชื่น
โรส โรสลิ้นจี่โซดาค่ะเสิร์ฟให้ค่ะ
รสลิ้นจี่โซดา
ขอคนหวานหวาน
นี่ลิ้นจี่ที่อยู่ ลิ้นจี่ที่อยู่ถนอม ไม่ใช่ลิ้นจี่หน้าหอ
ได้เหรอวะ
เราต้องแบบว่าให้ได้ texture ของงานดูดจากข้างล่างขึ้นมาใช่ปะ
ใช่
ทำไมนิ้วก้อยเหมือนกันเลยอะ นิ้วก้อยโผล่
ชื่นใจไหม
ชื่นใจเลยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย สีสวยด้วยนะ มาลองนะที่อยู่ถนอมค่ะ เมื่อกี้เราก็มาดูเมนูอาหารกันไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกอันนึงก็คือเป็นชาดำลิ้นจี่จะเป็นเมนูที่น้องๆมหาลัยนะคะ สั่งกลับบ้านกันไปเยอะมาก
น้องๆมหาลัยวัยพวกเรา
ใช่ ชิมเลยนะ เออดีว่ะ
ชาดำลิ้นจี่
ชาดำลิ้นจี่
ลิ้นจี่ที่ไหนนะ
ลิ้นจี่ที่อยู่ถนอม
จี่
มันเป็นชาดำอะแต่ว่ามันแบบมีความลิ้นจี่มันไม่ได้หวานแบบขนาดว่าเป็นชาดำแต่มันจะมีรสชาติของลิ้นจี่อยู่ในเนื้อของตัวน้ำ มาลองกันได้
ฝากเพจด้วยนะคะ อยู่ถนอมนะคะ ไป search ใน Facebook ก็จะเจอเลยว่าอยู่ถนอมคาเฟ่
อยู่ถนอมคาเฟ่นครปฐมค่ะ สุดท้ายนี้ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
ช่อง PlapaSmerb ด้วยนะคะ
เย้
ปิดคลิปเลย ปิดคลิป
ปิดคลิป
เออ